สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการ The Fighter เพราะชีวิตลิขิตได้ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของบุคคลที่น่าสนใจ บุคคลที่สามารถเป็นแบบอย่าง บุคคลที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้กับคุณผู้ชมได้นะครับ สำหรับวันนี้ The Fighter ของเราจะเป็นใครนั้น ลองไปติดตามชมครับ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะคุณผู้ชมก็มาอยู่ที่บ้านมันตาค่ะวันนี้ The Fighter ของเรานะคะจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาพูดคุยถึงการต่อสู้ในฐานะคนละครกับครูหนืดนิมิตพิพิธกุลค่ะตามมาเลยค่ะ ครูหนืดอยู่นี่นี่เองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
กำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังเตรียมทำการแสดงอยู่ครับ
อ๋อ กำลังดูสคริปต์อยู่เลยใช่ไหมคะ
ครับครับ
ก่อนอื่นนะคะเจนขอถามครูหนืดนิดนึงนะคะว่าครูหนืดเนี่ยเรียนจบอะไรมาคะ
จบทางด้านของศิลปศาสตร์ครับ จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ค่ะ
ครับก็คือเรียนทางด้านของภาษาไทยแล้วการละคร
แล้วเริ่มมาสนใจการแสดงหรือว่าการละครเนี่ยตอนไหนยังไงอะคะ
เริ่มต้นจริงๆตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วเราจะต้องทำอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของศิลปะการแสดงเพื่อนำไปประกอบกับงานนิทรรศการวิทยาศาสตร์เพื่อนๆนี่เขาก็จะมีความสามารถหลากหลายทางศิลปะบางคนชอบเต้นบางคนชอบปั้นบางคนชอบวาดอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราก็เลยเอ๊ะเรามารวมตัวกันทำเป็นการแสดงเล็กๆกันดีกว่าเริ่มต้นพอเราได้เริ่มเข้าไปทำปุ๊บเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเสน่ห์ของการแสดงนี่มันดีนะทักษะที่หลากหลายพอมันมารวมกันแล้วมันเกิดสิ่งที่มันมหัศจรรย์มาก
อ๋อ ค่ะ ครูในวงการละครหรือว่าการแสดงเนี่ยท่านแรกเลยเนี่ยคือใครคะ
ก็คืออาจารย์คำรณคุณดิลก
อ๋อ
นะครับก็คือตอนนั้นสมัยเรียนอยู่ปีหนึ่งนะครับเป็นอาจารย์ที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ
ค่ะ
แล้วก็มาเปิดโลกทัศน์ให้เราได้รู้จักกับละครจากตะวันตกเป็นครั้งแรก
ค่ะ
ซึ่งเราก็รู้สึกแปลกใจมากว่าเฮ้ยมีแบบนี้ด้วยเหรอเพราะเราเคยเข้าใจในแบบละครเวทีปกติที่เราเคยรู้จัก
ค่ะ
ซึ่งอาจารย์ก็เลยมาเปิดให้เราได้รู้สึกว่ามันมีมิติการเรียนรู้อีกเยอะแยะที่เราน่าจะได้เข้าไปศึกษาก็ได้ทำละครครั้งแรกเลยครับก็คือเรื่องคือผู้อภิวัตรถือว่าเป็นละครยุคนั้นที่มาเปิดมุมมองของการสร้างงานละครที่ไม่คำนึงถึงเรื่องของฉากแสงสีเสียงแต่เน้นเรื่องการเคลื่อนไหว
ค่ะ
การสร้างละครเชิงสัญลักษณ์อะไรเงี้ย
การเป็นผู้นำนั้น อันตรายอยู่ที่การแสวงหาอำนาจ และรวมศูนย์อำนาจอยู่ที่ตนเอง อำนาจจะฉ้อฉล จนมนุษย์สูญเสียคุณค่าความเป็นคนไปจนสิ้น
ชอบอะไรเกี่ยวกับการแสดงแล้วก็การละครนะคะ
คือจุดที่มันมีเสน่ห์คือว่ามันทำให้เราได้ค้นพบไอ้ความเป็นตัวตนค้นพบสังคมค้นพบชีวิตแล้วเราก็รู้สึกว่าละครเนี่ยมันทำให้เราได้มีโอกาสมีชีวิตใหม่ได้เรื่อยๆพอมันเริ่มเรื่องนึงเราก็จะมีการสร้างตัวละครขึ้นมาสร้างการทำงานขึ้นมาเพราะทุกครั้งที่มันเริ่มละครเนี่ยมันจะทำให้เหมือนเราได้สร้างสังคมเล็กๆขึ้นมาเนี่ยไอ้ตรงจุดนั้นมันเป็นเสน่ห์ที่คนละครจะชอบ
ค่ะ ก็คือไม่ซ้ำกัน
มันไม่ซ้ำกันแล้วมันก็ทำให้เราได้มีโอกาสเรียนรู้ในหลากหลายวิถีชีวิตที่เราไม่มีโอกาส
กับสิ่งที่เราฝึกฝนถ่ายทอดออกมาในรูปแบบไหนบ้างอะคะ
เนื่องจากว่าเรียนหลายๆครูนะครับแล้วก็หลายๆคณะอย่างอยู่กับพระอาจารย์เซี่ยวการละครก็จะเป็นละครเชิงสัญลักษณ์เชิงการเคลื่อนไหว
ค่ะ อื
แล้วก็มีเนื้อหาที่อาจจะเป็นเรื่องสังคมหน่อยการเมืองหน่อยนะครับก็มีโอกาสไปอยู่กับมะขามป้อมด้วยมะขามป้อมก็จะเป็นละครชนบทก็ได้ไปเล่นอะไรที่มันเป็นพื้นบ้านสนุกๆได้ไปอยู่ที่ภัทรวดีด้วยนะครับก็จะเป็นละครที่เป็นลักษณะเป็นแบบมิวสิคัลเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยได้เรียนความหลากหลายตัวนั้นอีกอย่างหนึ่งคือนอกเหนือจากสายละครเวทีก็คือว่าได้เข้ามาสู่ในวงการภาพยนตร์ด้วย
ม ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับก็คือต้องถือว่าเป็นอีกครูอีกท่านหนึ่งทางสายภาพยนตร์ก็คือครูบัณฑิตฤทธิกล
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วก็คือท่านได้ชวนให้ไปช่วยคัดเลือกนักแสดงและก็สอนการแสดง
ค่ะ ค่ะ
มันก็เป็นการเปิดมุมมองที่ทำให้เราได้เห็นว่าวิธีการแสดงสำหรับภาพยนตร์เป็นอย่างไร
ค่ะ
และทำให้เราได้เข้าใจว่าอ๋อมันมีความแตกต่างกันแล้วก็สามารถที่จะปรับประยุกต์ใช้ได้ทั้งสองสาย
เฮ้ยไม่ต้องพูดสรรพคุณนะเอางี้ ฉันจะให้เลยนะพิเศษเลยนะถ้าทำให้ฉันพูดกับผีได้นะฉันมีธุระจะคุยมัน รู้แล้วจะไม่โกงราคาหรือเปล่า เฮ้ยนี่ฉันเสียหัวนะฉันมีเกียรตินะฉันไม่ทำอย่างนั้นหรอก
คำถามที่หลายๆคนสงสัยเหมือนกันนะคะว่าแบบตอนนั้นเนี่ยที่ทำการแสดงอะค่ะแล้ว หลายๆคนบอกว่าเป็นศิลปินไส้แห้งอะค่ะความจริงแล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าคะ
จะว่าไปมันก็จริง คือมันเป็นเรื่องน่าเศร้า
ใช
ของคน่ที่อยู่กับละครคือบางทีถึงขั้นที่แบบพอเราจะนัดซ้อมละครกันเนี่ยมากันไม่ครบเพราะว่าไม่มีเงินออกจากบ้าน
อาค่ะ
เรื่องอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็อะกินแต่ประหยัดอยู่อย่างประหยัด
อา ค่ะ อืม ค่ะ
ถามว่ารายได้ที่มันตอบแทนเนี่ยมันไม่คุ้มหรอกกับการที่เราสร้างแต่ว่าณวันนั้นเนี่ยมันอาจจะด้วยหนึ่งคือความเป็นคนหนุ่ม
อืม ค่ะ ค่ะ
ความที่เรารู้สึกว่าเราแสวงหาการที่เรารัก
อา ค่ะ
มันก็เลยทำให้เราพยายามที่จะอยู่กับสิ่งที่เรารัก
อืมแล้วเป้าหมายจริงๆที่ครูหนืดเนี่ยตั้งไว้ณเวลานั้นนี่คืออะไรคะ
ยังไม่ได้ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนแต่มันเพียงแต่ว่ามีความรู้สึกว่าเรารัก
ค่ะ
เรารู้สึกว่าละครมันได้ทำให้เราชีวิตเราเปลี่ยนไป
ค่ะ
ละครทำให้เรามีมุมมองใหม่ ในการมองชีวิตมองสังคมมองอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราไม่ได้มองเป้ามากเพียงแต่ว่าเรามองฝันของเราเช่นฝันว่าเราอยากจะสร้างงานละครอย่างงี้ๆฝันว่าเราชอบงานด้านเยาวชนฝันว่าเราอยากจะทำละครที่มันจะไปตอบเนื้อหากับชุมชนสังคม
ค่ะ
ฝันว่าเราอยากจะสร้างคนละคร
อืม
หรือศิลปินหรือนักแสดงให้เข้ามาสู่ตรงจุดนี้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งพอดีว่าฝันของทั้งสองทางเนี่ยมันมาเจอกันก็คือสายที่เราทำงานด้านละครเวที
ค่ะ
กับสายที่เราทำงานด้านภาพยนตร์คือรายได้จากการทำด้านภาพยนตร์ก็เอาไปเลี้ยงตัวในการที่เราทำ
อืม
ด้านละครเวที
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเราก็สามารถที่จะสร้างทั้งงานแล้วก็สร้างศิลปินประดับวงการได้ด้วยในการทำงานที่เราทำอยู่
อา
อาจารย์ก็จะบอกว่าเธอเนี่ยไม่มีวันละเลิกไปจากสิ่งนี้หรอกพอเราทำมาถึงจุดหนึ่งเราคิดว่าเราต้องพยายามอยู่ให้ได้กับสิ่งที่เรารัก